อ่าเปิดร้านแล้วครับพี่น้อง ประเดิมด้วยก้อยเสือก่อนเลย ก้อยเสือห้องไห้แซ่บๆ พิกัดร้านอยู่หลังตลาดสดห้วยขวางเด้อ ผู้ใดอยาก ก้อยเสือแซ่บๆเมนูมีหลากหลายครับ มีอย่างแน่เนาะมื้อนี้มก กบมกหน่อไม้คือเก่าล่ะครับ ตำมะฮอกตำมะฮุ่งไปจังซั่นล่ะแนวใดมันแซ่บอาหารอีสานบ้านเฮาอะนะ ไก่ยงไก่ย่างหางหมูย่าง ไปกันในมีแนวกินแรงมาเด้อหลังตลาดสด ห้วยขวางเปิดตั้งแต่สี่โมงเย็น จนมาฮอดละตีหนึ่งพุ่นละครับพี่น้อง ตีหนึ่งเกือบตีสองพุ่นละ เอาละมันจะกินบ่เบิดอันนี้พ่อค้าเฮ็ดกิน ตับย่อนครับ ตับย่อน สวยๆเลย ถ้าได้กินข้าวเช้านอนหัวก็ตื่น กองทัพต้องเดินด้วยท้อง กินข้าวก่อน
ยังยาย
สบายนางหรือผ้าคีริ้วสวยๆเลย
พี่เดินมาฝั่งนี้ค่ะ
เอาทำนี่แหละมันจะกินบ่เบิด ก้อยเสือ ลูกน้องว่าอยากกินก้อยเสือขัวพะนะ จัดไป ขัวเนาะ
กว่า กว่า
โอเค ดูรส รสจัดจัดจักหน่อยครับพ่อค้ากินรสจัด ผมนี่ไม่ต้องสืบ เรื่องขมนี่ ผักโรย ปิดท้ายด้วยใบมะกรูดซอย
อะไรจ๊ะ ปลาดุกย่าง ยายขอปลาดุกตัวหนึ่งยาย
ซอยใหม่ๆพี่น้องมันจังหอมจังมีอย่าง ซอยไปมันบ่หอมปานใด ตามด้วยเลือด มาชิมกันเลย จะมาแซ่บมากกันพี่น้องนะ ก้อยคั่ว ตับไหม เอาไป โอเคพี่น้องหนึ่ง เรียบร้อยครับผม อืมแซ่บๆต้องกัน มาแซ่บๆต้องกันครับผม ครับพี่น้อง ได้ได้หม่ำมานำหม่ำแซ่บๆกับ กับกับก้อยเสือขัวครับ มามามาแซ่บๆกันฟ้าวกินฟ้าวแล้วชีวิตพ่อค้า กินโดนบ่ได้ตัวพี่น้อง อาชีพพ่อค้า ฟ้าวกินฟ้าวแล้วเนาะมา
ยายหม้ออีกอันหนึ่งไหมยาย หม้อหุงข้าว